แต่งไม่แต่งปีนี้เราบอกเราคุยกันแล้วไม่
ปีนี้น่าจะยัง
น่าจะยังไม่ทันนะครับ
ปีนี้น่าจะยัง
เพราะบ้านยังไม่เสร็จครับเพราะว่าตอนนี้ผู้รับเหมาคนที่3กำลังมาแล้วครับเพราะว่าด้วยการที่ คนแรกทำไปด้วยการที่เบิกเงินล่วงหน้าไปจนแบบว่าเงินที่เขาต้องใช้จ่ายในการปลูกบ้านอ่ะมันหมดแต่บ้านยังไม่ได้ตามกำหนดที่เราควรจะได้เราก็เลย convert กันไปครับเครียดไหมแรกๆเราเครียดนะ
ตอนแรกก็เครียดอะค่ะแต่ว่าหลังๆก็ปล่อยไปอะไรเงี้ยไม่ก็ต้องคุยกันว่าแบบเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะเดี๋ยวบ้านก็เสร็จอดทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าบ้านเสร็จแล้วงานแล้วทุกอย่างลงตัวก็น่าต้องรอดูที
เครียดไหม บ้านเสร็จแล้วงานเราลงตัวใช่ครับ เหลือประมาณ 40%
จริงๆเราก็ยังไม่ถึงปี
ใช่ประมาณ
ประมาณ
8-9 เดือนนะ 8-9 เดือนจริงๆกำหนดต้องเสร็จตั้งแต่กุมภา
8-9 เดือน เราเลย กุมภาไม่เกี่ยวเลยจริงๆบ้านก็ส่วนบ้านส่วนงานเราก็วางแผนของเราไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แค่ตอนนี้เราต้องแบ่งเวลา
ต้องแบ่งเวลาใช
ต้องใช้เวลามากขึ้นเพ่ราะว่าเราต้องกลับไปดูบ้านแล้วก็ไม่ว่าเราจะทำละครเองด้วย
ทำละครด้วยทำบ้านด้วยแล้วไหนจะงานของทั้งสองคนแต่ละคนแยกกันไปอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะยุ่งๆช่วงนี้งานผู้จัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมจะเปิดกล้องเดือนหน้านี่แล้วค่ะครั้งแรกตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะแล้วก็
ตื่นเต้นครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าก็ใจเต็มร้อยค่ะพร้อมลุยเต็มที่ช่วยกันค่ะอย่างทันนี่เขาก็จะดูเต็มตัวเลยเพราะว่าเล่นด้วยแล้วก็ช่วยกำกับด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ทิ้งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ครับ
ยังรับงานละครอยู่นะคะ <laughs> ไม่ทิ้งก็คืออย่างยุ้ยเนี่ยจะถ่ายละครซะส่วนมากทันเองก็จะอยู่กองถ่ายของเราเองเพราะว่าก็กำกับด้วยแล้วก็เล่นด้วยอะไรเงี้ยยุ้ยถ้ามีเวลายุ้ยก็จะไปช่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คือผมจะดูเรื่อง
พี่ทันเล่นด้วย
production ด้วยครับคือเรื่องทีมงานเรื่องกล้องเรื่อง production เรื่อง frame เรื่องแล้วก็เรื่อง action ครับผมแล้วก็เล่นด้วยครับเรื่องนี้ ต้องขอบคุณผู้จัดครับที่เขาให้เล่น
นะ
<laughs> ขอบคุณช่องด้วยครับ